ผมจะเชิญชวนให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะไปบอก เพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องที่ท่านผู้ชมรู้จัก ว่าเฮ้ยตาสว่างกันได้แล้ว ในระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยไม่มีไม่เป็นและคงไม่มีวันเป็นเนี่ยนะฮะ ในประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะ มันไม่มีครับ องค์กรอิสระมายืนค้ำหัวฝ่ายนิติบัญญัติเช่นนี้ ในประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะฮะสสไม่ต้องมานั่งบอกว่าน้อมรับ คุณจะให้น้อมรับการถูกละเมิดสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของมนุษย์เนี่ยนะฮะ จะน้อมรับไปเพื่อ ตื่นได้แล้ว เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นพลเมืองสีไหนเนี่ยนะฮะตั้งแต่เขียวยันน้ำเงินยันเหลืองยันส้มยันแดง สื่อสารมวลชนคุณเลิกตั้งคำถามได้แล้ว คุณท่องได้แล้ว คุณท่องตามผมได้แล้ว หมดยุคแล้ว ที่องค์กรกึ่งตุลาการจะมายืนค้ำหัวประชาชน เรามานั่งบอกว่าให้เราเนี่ย เลือกหรือไม่เลือกใคร ประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือกใครอ่ะมันเป็นเรื่องของประชาชนเป็นสิทธิ์ของปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น กับอนาคตใหม่ กับก้าวไกล กับก้าวหน้าเนี่ยนะฮะ เสียงเรียกร้องจากประชาชนเนี่ยตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ที่สมัยที่มีพรรคสังคมนิยมอ่ะ จนถึงวันที่มีพิธามีธนาธรมีพรรณิกามีปิยบุตรแล้วก็มีคนอื่นอีกในอนาคตเนี่ยนะฮะ พลังส่วนนี้มันชัดเจนแล้ว พลเมืองของราชอาณาจักรไทยต้องการ democratic progressivism ในรูปแบบที่พัฒนาประเทศชาติไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์กว่านี้ ปิดท้ายถ้าจะรีวิว ประเทศนี้ต้องมีพรรค อย่างอนาคตใหม่ประเทศนี้ต้องมีพรรคอย่างก้าวไกล ประเทศนี้จะมีพรรคแนว center left ที่พัฒนา บีบ ให้ฝ่ายขวาเนี่ยหัดคลายอำนาจบ้าง สังคมมันต้องมี peaceful evolution ถ้าคุณยับยั้งไม่ให้สังคมมีการพัฒนาการอย่างสันติ คุณแค่ต้องการเชื้อชวนให้ประชาชนลุกฮือขึ้นมา และสร้าง การปฏิวัติอย่างไม่สันติ บทเรียนที่ฝ่ายขวาควรจะมีและไม่เคยมีคือสิ่งนั้น และเมื่อไม่เคยเข้าใจ วันหนึ่ง มันจะมีคำภาษาอังกฤษที่อยู่ต้องไปเปิด dictionary Comeuppance. One day you will meet your comeuppance. Bye.